ตำบักหุ่ง โอ้ อืม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับอาวหำแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ตำบักหุ่ง โอ้ ตำบักหุ่งกับ หลายอย่าง ตำกับกับปุ้นเนี่ย กับไอ้ลูกไอ้แสกแกงเส้นแกงเส้นพี่น้องที่มึงดูแกงเส้นเป็นจังได โอ้ จวดจัด อืม ซั่วข้าวปุ้นใส่ตำบักหุ่งเอาแบบนี้เลยครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ตก <laughs> ตกกวนมาอีกแล้วครับพี่น้อง เมียวเหมียวมาอีกแล้ว อืม ยอดสุดยอด อืม เหมียวเหมียวไปก่อนเหมียว อืม อืมครับพี่น้อง อืม ว่าคุณ ตับหู อืม ยอด ไก่ อืม อืม โอ้ อืมกินแซ่บหมูได้เนาะ น่าซื้อมาเลี้ยงเด้อ แซ่บพี่น้องจังสิเขาทายอยู่ โอ้ตำหุ่งบ่ได้ว่ะสู้ตำหุ่งบ่ได้สุดยอดตำหุ่ง อืม สุดจ้าพี่ตำหุ่ง อืม อืม โอ้ครับเนาะ โอ้พอดีเลยก็จับหนึ่งพอดี ข้าวปุ้น <laughs> สนามนี้มันจังข้าวปุ้นมันจังบ่จังคายตัวพี่น้อง มันจะดูดน้ำมันคายตัว โอ้ สุดยอด สุดยอด ตำหุ่งใส่สิเลย <coughs> คำง่ายเลย อืม สดจ้าครับ มึงร้านเนี่ย เหนียวเหนียว อืม สุดจัดฟาดเรียบขนาดพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้คักคักคัก <laughs> บ่มีหยังคอตำบักหุ่งกับ ข้าวปุ้นกับแกงเส้นละโอ้คักคักคักมื้อนี้กินเส้นมื้อนี้ <laughs> โอ้แซ่บหลายพี่น้องน้ำกำลังบกช่วงนี้พี่น้อง บ้านผมอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬตำบลหนองคำพี่น้อง น้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชน ราวๆสองสามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่า เบื้องต้นก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปเรียบร้อย แต่ตอนนี้น้ำลดลงหลายแล้วครับพี่น้องอยู่ในอยู่ในอันเกณฑ์ที่ พ้นวิกฤตแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดยังบ่พ้นวิกฤตผู้ใดยังน้ำท่วมอยู่หรือภาคเหนือหรือหรือหรือไสตอนนี้ลงไปทั้ง สารคอกสารคามน้ำกำลังไหล อันดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ คันของต่ำคันคาดว่าน้ำจะขึ้นสูงกะขนของขึ้นสูงๆไว้ ขึ้นขนของขึ้นที่สูงไว้อันตรายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไฟฟ้า เบิ่งฟืนเบิ่งไฟเด้อพี่น้องเด้อ เก็บของมีค่า คัน ผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใกล้เขาก็อันตรายเนี่ยครับครับเมื่อคืนนะพี่น้องเด้อ ฟังข่าวจากราชการดีๆ <laughs> เตรียมเตรียมฟังข่าวจากผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์นะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวอยู่ตลอดเวลาเอาคลิปนี้เอาแล้วฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ